คนสวยมาแล้วสวัสดีพี่อมรค่ะสวัสดีป้ามีนาค่ะสวัสดีค่ะ หนูหอด ดีจ้าคนน้อยสวัสดีป้าลมจ้าสวัสดีอาเสือค่ะ สวัสดีอาเสือค่ะ
เสือกับเขามาเบิ่งติ
ใช่ค่ะสวัสดีอาเสือค่ะ ว่าคือแท่นากะแหละ ลานาแหละเพราะว่าละเตะบอลจ้ะ
ซ้อมบอล ตากแดด
ซ้อมบอลตากแดดจะนาลาก็เลยแหล่จ้ะคิดถึงนะคะหลานสาวคิดถึงป้าอันแอนเหมือนกันค่ะหอดบ่เนาะ1,100หอดบ่เนาะเอ้ยหอดอุ้ยขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะอีหลาสวัสดีอาเสือนะคะ เป็นสาวแล้วอีพอสมสวัสดีพอสมค่ะ หนูหิวน้ำ น่ารักจังลูกขอบคุณค่ะ เล่นตากแดดหน่าเลยแหละ <laughs> คิดถึงจังเลยคิดถึงเหมือนกันค่ะ คุณย่าปอนนะคะ ใครอ่ะ สวัสดีหลวงพี่โคกค่ะ
เขาสึกแล้วบ่แม่
ช่วย เอาเหรอ
อืม
พี่โคกสึกแล้วเหรอ สวัสดีพี่โคกนะคะ
พี่ทิพย์ตัว
เอาพี่ทิศนะคะ โตเป็นสาวแล้วจ้าเป็นเด็กดีของทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ คิดถึงเสียงร้องน้องอาอาย <laughs> อยากเบิ้งแม่เต้นแล้ว
อย่าดูเถอะลูกเอ้ยดูแล้วก็มีบูลลี่แม่
ไม่ใช่ ในนี้เนี่ย
อ๋อ
มือใด มือนี้ได้เตะบอลบ่จ้ะมือนี้บ่ได้ซ้อมค่ะเพราะว่าครูบ่มาซ้อมให้ ซึกแล้วโอ้ยหนูก็บ่ฮู้แล้วพี่โคก็บ่ทักมาบอกหนูพี่ทิศก็บ่ทักมาบอก <laughs> อิหล่าน้อยน่ารักมากขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอาอายคนเก่งสวัสดีค่ะพี่ทิศโคก ลาเอิญว่าเป็นแล้วอย่า
พีทอย่างนี้ก็ได้หรอก
เอ้าใครอะ เดี๋ยว สวัสดีพี่สแตมค่ะ สวัสดีนะคะ แม่แชร์ให้แล้วนะจ๊ะคนเก่งขอบคุณค่ะ คิดถึงเธอทุกวันเลยนะคิดถึงเหมือนกันนะคะ ต้องมาไลฟ์บ่อยๆนะ น่ารักมากขอบคุณค่ะแม่ คนสวยสวัสดีพี่สแตมนะคะ
เล่าไหลไหลของแม่นั่น
แต่ของมาใส่ใจเขาโพสเฟซบอกอยู่ ขอโทษจ้ะพี่ทิดโคก วันที่16เจอกันนะ ลูกสาวน้อยค่ะเจอกันนะคะ16เดือนนี้บ่จ้ะ มาแล้วสวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีพี่เมนค่ะ ได้ยังกินแรงลูกได้ต้ม หน่อไม้จ้ะแซ่
แกงเปิด
บๆโอ้ยบ่
ไม่เอาน้ำตาลไปเหรอ
แกงเปิด
น้ำตาลไหม
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาแช่ไว้
ฮะ
แม่จะ
<laughs> มากินยำบักม่วงน้ำแม่แม่กินเลยล่ะสิขี้แตก นายโยกินให้มันจอยหลุด สิได้ขี่ออกดีๆสวัสดีค่ะอีหลาน สวัสดีพี่แมนค่ะ คิดถึงพี่เป่าคิดถึงค่ะพี่เก๊กคิดถึงนะคะพี่เก๊กคิดถึงนะคะ พี่กิ๊กเปลี่ยนโปรไฟล์น้องก็เลยจำไม่ได้ เรียกแม่โยมาเตะบอลด้วยหน่อยแม่มาตีบอลเล่แม่มาตีบอลเล่ แม่โยมาตีบอลเล่แม่ ตัวจริงพี่อาไอน่ารักมากขอบคุณค่ะ แชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีครับน้องอาอายสวัสดีนะคะ รับผู้ให้ครับ
เอาพ่อเร็ว
พี่หล่อขึ้นใช่ไหมไม่ค่ะ ไม่ใช่ พี่กิ๊กแค่ใช้แอป <laughs> พี่กิ๊กแต่งรูปเปียก ตัวจริงอายน่ารักมากพี่โคกว่าไม่ดื้อด้วยอุ๊ยไม่จริงนะคำนี้ไม่จริงนะ แยกแตงมาเตะบอลเร็ว สวัสดีอาไม้จ้า สวัสดีจ้าลูกสาวสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าแม่สาวน้อยน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ป้าไปหาแนวกินก่อนเด้อลูกจ้า สวัสดีอาจิวค่ะ อาจิวลืมหลานแล้ว จิวบ่มาหาหลานเลย สวัสดีค่ะน้องอายสวัสดีค่ะ แขกบ่ นี่ไอกิ๊กแต่งลูกเก่งพะนะ ค่ะอีหลากาขออนุญาตว่างไหลด้วยค่ะแม่ๆค่ะ ขออนุญาตว่างไหลด้วยค่ะ
คือมันมาหลับมีด
อีหลาจะได้อาบน้ำ พ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะคะอีหลาไปก่อนนะคะขออนุญาตว่างไหลด้วยค่ะแม่ๆเดี๋ยวว่างๆเมื่อใดหลาสิมาไล่ให้ฟังเบิ่งเด้อหลาสิมาไล่ให้เบิ่งเด้อจ้า สวัสดีค่ะ